คุณพลอยเฌอมาลย์นะครับเพราะความกลัวเข็มเนี่ยทำให้ชีวิตเกือบพังนะครับคือเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สองลามถึงต่อมน้ำเหลือง
พี่พลอยอ่ะไม่ไปตรวจสุขภาพปีครึ่งเพราะด้วยความที่ว่าเป็นคนกลัวเข็มค่ะแล้วพอมาตรวจอีกทีอ่ะมันโต
คุณพลอยเฌอมาลย์นะครับตอนแรกเขาก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับตอนแรกปกตินะครับพบแค่ก้อนเนื้อนะครับแต่ด้วยความกลัวเข็มแล้วก็กลัวการตรวจนะครับก็เว้นการตรวจสุขภาพไปประมาณปีครึ่งนะครับพบมาอีกครั้งนึงคือเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สองแล้วความน่ากลัวของมะเร็งเต้านมนะครับเป็นมะเร็งที่พบในผู้หญิงเนี่ยมากที่สุดในโลกนะครับจริงๆอ่ะการตรวจเนี่ยมันตรวจไม่ยากนะครับแต่ไม่ค่อยไปตรวจกันแต่โชคดีนะครับในเคสของคุณพลอยก็คือได้รับการรักษาจนเขาเรียกว่าแทบจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับแล้วใครที่มีความเสี่ยงกับมะเร็งเต้านมบ้างนะครับคนที่มีประวัติญาติสายตรงที่เป็นมะเร็งเต้านมนะครับแม่พี่น้องสาวนะครับหรือว่าญาติที่เกี่ยวข้องนะที่สองนะครับคือเกี่ยวกับฮอร์โมนนะครับคนที่มีเริ่มมีประจำเดือนเร็วนะครับต้องใช้ยาคุมที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงและก็คนที่มีลูกช้าอันนี้จะเพิ่มความเสี่ยงกับเป็นมะเร็งเต้านมปัจจัยอื่นๆนะครับก็เป็นพวกไลฟ์สไตล์คนที่มีภาวะอ้วนนะครับกินอาหารที่มีไขมันสูงสูบบุหรี่นะครับดื่มแอลกอฮอล์เยอะพักผ่อนน้อยมีความเครียดเรื้อรังอันนี้และที่สำคัญเลยมีสัญญาณที่ควรจะไปรับการตรวจนะครับคือมีของเหลวนะครับมีเลือดหรือของเหลวออกจากเต้านมนะครับเต้านมผิดรูปนะครับหรือมีก้อนผิดปกติจับผิดปกติอันเนี้ยควรรีบไปตรวจตรวจ screening นะครับประจำปีเนี่ยอย่างน้อยคือปีละครั้งนะครับปกติเนี่ยเขาให้ประมาณแบบ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับควรจะตรวจแมมโมแกรมนะปีละครั้งในปัจจุบันนี้นะครับผมว่าผู้หญิงที่เกินสามสิบปีและยังไม่มีลูกเนี่ยผมว่าไปรับการตรวจเต้านมไว้ดีกว่า